ครับผมมื้อนี้ก็สวัสดีพี่น้องครับ ชาวสวนทุเรียนทั้งหลาย ผู้ที่ ฮักการปลูกทุเรียนครับ มื้อนี้ช่องเกษตรพอเพียงครับสิมารีวิวหรือว่ามาบอกว่า มี ฮอร์โมนหรือยาหรือปุ๋ยตัวใดครับ ที่ว่า ใส่แล้วเฮ็ดให้ทุเรียนดูดีขึ้นนะครับ หรือว่ามันถูกต้อง คือว่าใส่แล้วทุเรียนมักทุเรียนชอบนะครับ ส่วนทุเรียนผมก็เป็นทุเรียนครับไอ้ที่ว่าปลูกดินร่วนนะครับผม แล้วมื้อนี้สิมา มีเรื่อง มาบอกมากล่าวกันก็คือ นี่ครับผมมีปุ๋ยตัวหนึ่ง ที่ผมสิมาบอกคือผมได้ใส่นี่ครับคู่กับพวกแมกนีเซียมซัลเฟตแล้วปุ๋ย เคมี ทางดิน ปุ๋ยขี้ไก่ครับแต่ว่าผมสลับกันใส่ครับ กับปุ๋ย แมกนีเซียมซัลเฟตนี่ครับ สลับกันใส่ว่าฉีดเป็น สมมุติว่ามื้อนี้เราฉีดแมกนีเซียมแล้วอีกจัก10มื้อ15มื้อเราก็ฉีดตัวนี้ครับ การฉีดนั้นครับก็คือฉีดได้2ทางก็คือฉีดทั้งใบและทั้งดินครับแต่ทั้งดินนี่จะได้ผลดีครับสำหรับทุเรียนเล็ก ตัวนั้นก็คือนี่ครับ เวอร์แพลนนะครับเวอร์แพลน หรือว่าคู่หูมหัศจรรย์ ซึ่ง ผมได้ใส่แล้วก็ดีครับก็มาบอกพี่บอกน้องกล่าวก็คือมี2ตัวครับ2ตัวก็คือตัวนี้ครับตัวนึงเป็น ไคโตซาน ไคโตซาน การผสมกับผสมคู่กันครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ใส่จำนวนก็คือ ฝาขวดเนี่ยครับใส่ฝาหนึ่งครับต่อน้ำ20 ลิตรหรือ25 ลิตรครับผมแสงก็มืดๆเนาะ หามุมที่บ่สะท้อนแสงกัน ไคโตซานนี่ครับผมใส่ก็นี่ครับก็คือ1ฝาเนี่ยครับผสมน้ำ20 ลิตรหรือ25 ลิตรหรือ30 ลิตรส่วนเวอร์แผ่นนี่ครับก็มีซ้อนครับ2ซ้อนน้อยๆ ก็คือ ซ้อนตัวนี้ครับ ก็ตัก ในถุงนี่ก็2ซ้อนครับผสมน้ำติบ20 ลิตร แล้วก็25 ลิตรหรือ30 ลิตรก็ได้ครับแล้วแต่ถังของเราครับ ถ้า10 ลิตรก็ใส่แค่ซ้อนเดียวครับตัวนี้ครึ่งฝา ถ้า20 ลิตรก็ตัวนี้2ซ้อน กับตัวนี้1ฝาครับ ผสมคู่กัน ฉีดรอบบริเวณโคนต้น หรือว่าทรงพุ่มนะครับฉีดให้ทั่ว ก็ใส่แล้วก็ ประสิทธิภาพค่อนข้างดีครับตัวนี้ คู่หนึ่งก็แพงหลายตังค์อยู่หาซื้อได้ครับใน Shopee หรือ Lazada หรือว่าทาง Facebook ก็ได้ครับก็ราคาก็ประมาณ 1,000 บาทครับผมหรือว่ากว่าไปน้อยๆเลยไปนิดหน่อยประมาณ100-200ครับ สำหรับพี่น้องครับ ผู้ใดที่ปลูกทุเรียนครับ ที่ก็ อยากให้ทุเรียนนี่ได้ผลเจริญเติบโตดีหรือว่าทุเรียนใหญ่นี่ครับ ก็ลองหา มาซื้อมาใช้เบิ่ง ส่วนทุเรียนที่ว่าเป็นต้นใหญ่นี่ผมก็ได้ทดลองแล้วครับ ก็ผมปลูกไว้ก็อยู่ประมาณที่5 ปีซึ่งมันเป็นทุเรียนเม็ดครับผมได้ลองฉีดยาตัวนี้แล้วก็ ค่อนข้างดีครับเขียวดีครับ เขียวดีมี คุณภาพดีอยู่ สำหรับพี่น้องครับผู้ใดผู้สนใจครับก็ ให้ลองหามาใส่เบิ่งครับ ผลที่ได้ก็นี่แหละครับใบยอดก็เป็นแบบนี้ละ ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ เพราะว่าผมทดสอบแล้วผมลองแล้วถ้ามันดีผมก็มาบอกพี่บอกน้องต่อครับ ถ้ามีหยังดีๆผมก็ สิมาบอกมากล่าวอันใดดีอันใดบ่ดีผมจะบอกครับ ก็ขอให้พี่น้องผู้ใดเขามารับชมแล้วก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับแต่ว่าอันนี้มานี่ก็บ่ได้โฆษณาให้เขาดอกเด้อครับผม แต่ว่า ก็อยากให้ผู้ที่ชาวสวนชาวเกษตรกรครับได้ใช้ ผลิตภัณฑ์ดีๆเพื่อเฮาลงทุนไปแล้วเฮาก็บ่อยากผิดหวังครับ ให้ได้ผลประโยชน์ ออกมาดี เพราะว่าก็บ่ได้มีอิหยังกับเขาเพื่อว่าได้รับการโฆษณานี่ก็บ่ได้หยังหรอกครับบ่ได้ว่าโฆษณาให้เขาแต่ว่าอยากให้พี่น้องชาวเกษตรกรนี่ได้ผลประโยชน์ ครับผมคลิปนี้ก็บ่ยาวครับ5 นาทีกว่าๆก็ขอฝากพี่น้องครับผู้ใดผู้ที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ที่ได้หาสิ่งดีๆมาเล่าสู่พี่สู่น้องแล้วก็บอกกล่าวแนะนำไป ให้ได้รับผลประโยชน์สูงสุดในการปลูกทุเรียนครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ